สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลรีโว่คัพนะครับวันนี้เราติดตามกันในเกมคู่แรกเลยครับไปที่สนามกีฬาจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับร้อยเอ็ด พีบี ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านพบกับอุทัยธานี FC นะครับคุณอยู่กับ True Vision True Vision Now ทางช่อง True บอลไทยนะครับวันนี้ทีมผู้บรรยายครับคุณทศพลรัตนพงศ์ประสิทธิ์วิชาครูรับหน้าที่ครับ กำลังจะเริ่มแล้วนะครับ เริ่มครับ ร้อยเอ็ดกับอุทัยนะครับ
พลิ้วหนีไปหนึ่งลุยมาแล้วจากกิจเปิดเข้ากลางมาจับได้แล้วคืนกลับมาแถวสองยิงเลยครับลูกนี้ ออกไปครับโอกาสยิงครั้งแรกในเกมนี้เลยครับ เอาครับเปิดหลุดมาแต่จิ้มไม่ถึงอีกทีหนึ่งโอ้โหไม่ได้ โอ้ยเกือบไปครับ พลาดให้แล้วเหมือนกันครับดูบอลยาวตรงนี้ไม่มีธงครับไม่มีธงแล้วดูโอ้ จะตั้งใจหลอกหรือเปล่าครับแต่ที่แน่ๆประตูหลงไปเลยนะครับ จังหวะดีตรงนี้ไม่น่าจะตั้งใจแล้วครับจักริด โอ้แต่ประตูอย่างเฉลิมเกียรติเนี่ยกระโดดมาแล้วไม่เจอบอลเลยครับแต่จังหวะปัด ตบเข้ามาอีกทีนะครับ
จะ แตะผ่านไหมจากเกล็ด เปิดมาตรงนี้ก็ฉลับหน่อยนะครับบอลสองยังได้อยู่ปล่อยแล้วขอลองยิงออกไปนู่นเลยครับ ออกขวามานะครับดนัยไปเองครับดนัยเข้าซ้ายดนัยเอาไงดนัยออกบอลยังพอได้อยู่ครับลองยิงขวา ไม่เข้าครับ
กลางสนามเอาครับ มีจังหวะหลุดขึ้นมาเหมือนกัน
เข้าในมานะครับสายตรงนี้แหมไม่เลือกยิงเองแล้วครับสายชนพยายามจะหักเข้าไปนะครับ
ตรงนี้ผิวมาได้ดีนะครับสร้างจังหวะให้เพื่อนได้ครับเตียโกซินวาแล้วสายชนมองข้างในครับ
เข้าไปห้องพักเลยครับ แต่ก็พอทำงานได้ตรงนี้ก็ทำนะครับตรงนี้ทะลุมาสวยมากเข้าสายตะวันยิงแหม ยังตามมาช่วยได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ
นี่เพิ่งจะย้ายมาเสริมทีมในเลกที่2นะครับณัฐพลทัพถนนก่อนหน้านี้เล่นอยู่กับมหาสารคาม SPT ครับทีมในไทยลีก2ก็ขยับจังหวัดมานิดเดียวครับจังหวัดติดกันนะครับมหาสารคาม ให้เข้ากลางมายิง ไม่ดีเท่าไหร่ครับ หลุดกรอบออกไปครับ โอกาสยิงของคูตินโญ่
เข้าในมานะครับสายลองยิงโอ้โห ยังไปไกลครับยังไปไกลมากๆ
แตะตรงนี้สวยเลยได้ยิงด้วยซ้าย พยายาม จะคุมบอลให้มันเข้ากรอบเต็มที่แล้วนะครับดูจากจังหวะครับ ว่ากันใหม่ ครับเรียบร้อยครับจบครึ่งแรกครับแต่ขึ้นมาสวยครับริมเส้นเปิดเข้ามาโมงตรงนี้แล้วโอ้โห เซฟไว้ได้ครับจังหวะโขกของจักริดลาภตระกูลนะครับแต่ว่าตรงนี้ยังไม่ผ่านเฉลิมเกียรติผู้โตยา ดูรอนชิชครับเปิดเข้ามาแล้วขึ้นโหม่งครับกดลงพื้นแต่ว่าปัดทิ้งไปได้นะครับเฉลิมเกียรติ นี่เป็นจังหวะออกแรงเซฟครั้งแรก
แต่ละคน ต่างป้อมอีกทีแล้วลองยิงเลยครับดอนดิชเอ้ย โอ้โหคานนะครับโอ้โหทีแรกออกจากเท้านึกว่าออกไปไกลแต่ไม่ครับบอลตกทันครับ
ประตูอย่างเฉลิมเกียรติผู้ตัวยานิด มอบไปแล้วนะครับ ดูยิงตรงนี้ครับ
โอ้โห
โอ้โหตกบนเส้นครับเหลี่ยมตรงนี้นี่เฉลิมเกียรตินี่มอบตัวแล้วครับไม่ไหวแล้วครับตรงนี้ โอ้โห้
โอ ยตก ไกลๆมีขออยู่นะครับสิริมงคล ฝ่ามาดูรอนดิชเปิดสายได้มงแล้วลูกนี้โอ้ยเสาอีกแล้วมงอีกทีเซฟไม่ไหวแล้วครับ โอ้โหโดนจ่อๆแบบนี้นับหนึ่งกันแล้วครับเฮ้ย เดี๋ยวผายมือให้ป่ะครับ
จังหวะที่ดึงจังหวะเปิดเข้ามาตรงนี้โขกจังหวะแรกเนี่ย พยายามจะเซฟเต็มที่แล้วครับจังหวะแรกชนเสาครับได้ซ้ำตรงนี้ใกล้ๆของชาลมโปส เฉลิมเกียรตินี่พุ่งมาปัดแล้วแต่ปัดไม่ออกเลยครับ บอลกระดอนนี่ สุดท้ายเอาไม่อยู่จริงๆครับ โมงจังหวะแรกเนี่ยเป็น ทศวีครับ บอลไปชนเสามาเข้าทางชาลมโปส โขกไปอีกทีหนึ่งในเฉลิมเกียรติ
นิดเดียวพอครับ แต่ต้องสร้างโอกาสนั้นขึ้นมานะครับไปลุ้นยาวๆแบบนี้เหนื่อยครับ แล้วยิ่งมาโดนเกมสวนด้วยเทียโก้ให้มาเบนจามินกระดกแล้วโอ้โห บางไปครับยังได้อยู่ดูรอนดิช ล้ำไหมไม่ล้ำไปครับเทียโก้ ด้านในมีตัวใหญ่เพียบเลยนะครับเทียโก้เอียงซ้ายเปิดมาได้มงโอ้โห ฮูลิโอเซซ่าครับ
บรรจงเปิดมาเลยแล้วขึ้นถึงด้วยนะครับแต่กดไม่ลงครับลูกโขกของจูโรเซซ่าถอยลงไปเรื่อยๆนะครับ เอาแต่ให้มาตรงนี้เสียแล้วครับเอาครับ
เข้ามาตรงนี้ไหลช่องนี้สวยซ้ายยิงทันทีก็ติดบล็อกเลยครับ ลูกนี้ถ้า
ไปเหมือนกันครับแต่ว่าตรงนี้นี่ คือเหลี่ยมก็ดีครับวัดก้าวมาแล้วครับก็ขอลองยิง ครับหลุดขึ้นมา
เข้ามาในกรอบเขตโทษยังไปอยู่แล้วหักกลับมาตรงนี้ดึงเข้าซ้ายจิ้มโอ้โหติดบล็อกจิ้มอีกทีหนึ่งไม่เหลือแล้วครับ เป็นทางฝั่งเทียโก้นะครับทำได้สำเร็จครับ ไปสุดทางดีเหลือเกินครับ
นี่ครับเปลี่ยนแบ็คขวามาได้เรื่องเลยครับลุยมาดีมากครับดึงจังหวะแล้วไหลคืนมาจับหนึ่งยิงเนี่ยเซฟแล้วครับแต่ว่าบอลกระดอนมาเข้าทางครับ นี่ครับพยายามจะป้องกันกันแล้วครับสุดท้ายบอลยังมาเข้าทางเตียโก้อัลเวสอีกครับ 2-0 ครับ
สบายๆแล้วนะครับ แล้วก็จะมีระยองพบราชบุรีนะครับ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนครับ ย้อนหลังกลับมาดี เข้าขวาแล้วยิงยัดเลยครับไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูขวัญชัยครับ ได้เซฟแล้ว
อย่างเดินหน้าครับ เบนจามิน ยกมาตรงนี้โมงตั้งมาแล้วขวาเรียบร้อย
โอ้โห
ซ้ายครับซ้ายแหมเห็นวาดมามุมขวาเปิดครับพูดขวาไว้ก่อนเลย <laughs> นี่ครับจังหวะที่โมงต่อมาให้ครับแหมมุมขวาเปิดก็แหมบอกแกซะหน่อยว่าขวาเปิด วอลเล่ด้วยซ้ายเข้าไปนะครับไม่ใช่เท้าขวานะครับวอลเล่ด้วยซ้ายเข้าไป โอ้โห 3-0 ครับลูกที่2ของทีโก้เวสครับมาในช่วงทดเวลาการแข่งขันครับ
ติดเกมจริงๆครับแม่ ไปครับเข้าซ้าย ฝากมาดีออมหลอกสวยแต่ว่าชิงกันมาแล้วบังไม่มิดนะครับโอ้โหดีที่ว่าประตูยังอยู่นะครับ
โอ้โหเกือบครับเกือบจะไม่ได้คลีนชีทครับนี่ดูจังหวะที่ข้ามหลอกสวยเลยครับเพลงนี้แล้วโอ้วิ่งแซงครับ จิ้มดีดได้ด้วยแต่ว่าขวัญชัยสุขล้อมยังไม่ยอมครับล้มตัวป้องกันไว้ได้ลูกนี้ โอ้เกือบจะเป็นประตูตีไข่แตกครับ
เปิดมาตรงนี้โค้งๆไม่มีอะไรครับลึกเกินไป จบดีกว่าครับผู้ตัดสิน สันติราชบอกพอแล้ว
<laughs> ก็จบเกมครับ ในฟุตบอลรีโว่คัพรอบ16ทีมสุดท้ายครับเราได้ทีมแรกเข้าสู่รอบ8ทีมเป็นที่เรียบร้อยครับอุทัยธานี FC ครับบุกมาเอาชนะร้อยเอ็ด พีบี ยูไนเต็ดไปได้3-0ครับ